จะมาวันคน
สวัสดีครับมื้อนี้วันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เอายังพาพี่น้องอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาต่อไปเป็นคลิปที่ ที่สองนี่แหละครับเอา เอาง่วงงามของหอยลี่คือเก่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หอยลีกำมลาใสเอาเสนอแม่สาว
ครับครับ
อืม
สองหมื่นสามบอก
เอาแม่สาวน้อยน้อยก็ต้องก็ได้
ตัวนี้หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
หมื่นเจ็ดพันห้า
อืม แม่น้อยๆนี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบ่ครับ
ครับครับ
เอาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเด้อครับแม่นี่เด้อ
น้ำดีน้ำดี
อืมเนื้อหนังดีเนาะทั้งไตดีเด้อแข้งขาบ่มีตามนี้
ครับครับ
นะครับ สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสามสิบครับ
อืมประมาณนี่ละประมาณร้อยยี่สิบ
ยี่ห้าบวกเนาะ
อ่าบวงเนี่ยเนาะอืมทั้งไตก็ดีเด้อบ่มีตำหนิอย่างเด้อแม่นี่เด้อ
ครับผมมีครับผม
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนี่ถือว่าเป็นแต่เอาไปเลี้ยงครับเพราะว่าราคานี่ถือว่าถูกเนาะ ดูกสวงก็ดีเอาบือเรื่องได้แข้งขาบ่มีตอนนี้แม่สาวน้อยประมาณจักปีครับนี่
โอ้ยเก้าเดือนครับ
งัวเก้าเดือนนะครับเด้อเก้าเดือนนะครับนี่เก้าเดือนเก้าเดือนสวยๆหู้พร้อม
งามครับผู้ครับ เชื่องนะครับก็เนี่ย
สวยๆเชื่องพร้อมจับได้รูปได้เอามาดมกล้องแล้ว
ชี้ก็ได้ด้วยครับ ชี้หลังก็ได้
ขี่หลังก็ได้ <laughs> ขี่หลังไปตลาดก็ได้เด้อ
ชี้หลังก็ได้ก็ได้
ขี่หลังไปตลาดก็ได้แม่
ไม่ได้เติมน้ำมันเนี่ย
บ่ได้เติมน้ำมันยากแม่สาวน้อยหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับเอาน่าสนใจครับ เอาบัดนี้ตัวต่อไปครับตัวนี้บัดนี้ ตัวนี้เอาสวยๆกันแม่สาวน้อยคือกันนี่ เอา แม่นี่อายุเท่าไหร่ครับนี่
ว่าส้นปีครับ
เอางวดส้นปีเนาะแม่นี่เนาะแม่นี่ส้นปีเนาะเปิดเท่าไหร่แล้วครับ
สองหมื่นสี่พัน
สองหมื่นสี่เอาเบือเรื่องโอนต้นแข้งขาดีมีตรงนี้สองหมื่นสี่พันเชื่องดีคือกันเนาะ
เครื่องครับเครื่อง
เชื่องเด้อเอาสองหมื่นสี่พันครับแม่นี่เด้อ
ที่หลังก็ได้ครับ
ขี่หลังก็ได้ เอางัวส้นปี
ใส่ไปตั้งน้ำกินก็ได้เหี่ยวน้ำ
ใส่ฮะ
ใส่ไปตั้งน้ำก็ได้
ใส่ไปตั้งน้ำก็ได้บ่เอาคือคักแต่นี่เอาใส่ไปตั้งน้ำก็ได้เด้อบ่มีตำหนิเด้อ เอาชึบชึบชึบนี่ เอานี่นี่นี่เอาติดแสงแดดแล้ว
ครับว่าหิวผักน้ำเลย
สองหมื่นสี่บ่
ครับ
สองสี่เนาะ
โอเค
สองสี่นะครับแม่นี่เด้อสองหมื่นสี่พันนะครับเอาสนใจโทรมาหาหอยลี่
ราคาต่อรองได้
อืมต่อรองได้เนาะ
ครับก็ดีหมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้าร้อย
เชื่องเหมือนกันครับ
อืมเชื่องคือกันพันพอปี
ครับว่าเจ็ดเดือนกว่า
เจ็ดเดือนกว่าหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดเดือนกลัวกลัว หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับอืมเจ็ดเดือนกลัวกลัวเด้อเอาหน้าตา นิ่งๆจับได้จับได้อันนี้ใส่ไปทั้งน้ำกินก็ได้
ได้ครับได้
อืมที่หลังไป ซื้อกับข้าวตลาดก็ได้
จะได้คือเก่าครับมันหัว
มันหู้ ขี่ลงหู้ก็ได้ เพราะว่าหู้ <laughs> ขี้เขาหู้ก็ได้เลยเพิ่นหู้เพิ่นคือหู้แต่หมื่นหกพันห้าร้อยบ่ครับบ่
ครับครับ
บ่มีตำหนิเด้อเบือลึงก็ได้อยู่ครับเอางัว เพิ่นพ่อปีครับเนี่ยเอาโตได้อีกครับบัดนี้
นี่ครับ
อืมหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับแม่นี่เด้อ เอาจับลงหู้ก็ได้ครับนี่ เอาบัดนี้เอาสวยๆยาวๆนี่เนื้อหนังดีๆบัดนี้ อืมเอาเนื้อหนังดีๆเลยแม่นี่เท่าใดแล้วครับบัดนี้
เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ลืมเลย สองหมื่นสามพันห้า
โอ้สองสองหมื่นสามห้า
มันหลายตัว
อ่าสองหมื่นสามพันห้าร้อย สองหมื่นสามพันห้าร้อยเป็นแม่สาวยาวๆนี่นะครับเด้ออ้าวนี่หน้าตาเพิ่นชึบแข้งขาบ่มีตำหนิ สองหมื่นสามพันห้าร้อยสูงเท่าไหร่ล่ะครับ
ร้อยสี่สิบบอกนี่แหละครับ
ร้อยสี่สิบประมาณเนาะ ประมาณร้อยสี่สิบบวกหางยาวเด้อแม่นี่หางสวยครับพ่วงหางยาวหางสวยยาว เอาลำตัวดีครับลำยาว ชึบนี่นี่นี่ เอาสองหมื่นสามห้าร้อยเด้อ บ่มีตำหนิครับแม่นี่เด้อสองหมื่นสามร้อยเดี๋ยวแล้วหางเพิ่นลากดินเลยเด้อนี่เอาถือว่าสวยอยู่ครับ เอาบาทนี่แม่นี่บาทนี่ อืมแม่นี่เท่าไหร่ครับแม่นี่
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้านะครับแม่นี่สวย สองหมื่นห้าพัน เอาเล็บดีแข้งขาดีสูงเท่าไหร่ครับสองหมื่นห้า
ร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวกลำตัวดี ลำตัวดีนะครับบ่มีตำหนิเด้อเอานี่ ชึบอืม เอาบ่มีตำหนิกันเนาะ
บ่มีครับบ่มี
เอาเอาหมดแล้วบ่ครับบัดนี้
วัดแล้วครับหาโตครับ
หาตัวเนาะเอาแม่นหมดเลยสาวทั้งหมดอยู่หาสาวนี่
มหนึ่งมสองมสาม
เบอร์ โอ้มหนึ่งมสองมสาม
ครับเลือกเอามักมอเด้
อืมโอ้มากมอใด <laughs> คือเปรียบเทียบได้ดีซะเดี๋ยวนี้
มหนึ่งมสอง กำลังติด
เอา ห้อยรี่ว่าเลือกเอาเด้อนี่มหนึ่งมสองมสาม เอาสาวหน่อยทั้งหมด อืมอยู่มหนึ่งมสองมสามนี่ คือเปรียบเทียบดีซะเนาะเบอร์โทรครับ
เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
ห้าห้าสองสี่
ห้าห้าสองสี่เอาพี่น้องเลือกเอาเด้อ มักสั้นได้เลือกมาห้อยรี่จัดให้เมื่อนี้เอาขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ ห้อยสง คือตอกโปกตอกเป๊กแต่ที่ใส่เด้อนี่
งาม
งามๆนี่นะเท่าใดแล้วครับนี่
เราเก้าห้าร้อย
เศร้าเก้าห้าร้อยแม่สาว
ครับ
จักปีแล้วครับนี่
ปีกว่าครับ
ปีกว่าเศร้าเก้าห้าร้อยต่อได้
ต่อได้จังน้อยเนาะ
สูงเท่าไรห้อยสง
ฮะ
สูงประมาณร้อย
ร้อยห้าสิบขึ้นนี่เนาะ
อืม
ห้าสิบเนาะ
เอาสี่สิบขึ้นซะ
สี่สิบสี่สิบขึ้นเนาะ
อืมจะเอาสูงไหล <laughs> เอาสี่ร้อยสี่สิบขึ้นเด้อบือเรื่องได้ล่ำโต
ดีแข้งขาดี
ดีแข้งขายดี นิ่งดีเชื่องแม่นบ่
ครับ
เป็นแต่เลี้ยงเนาะเชื่อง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  เอาปีกลัวๆได้ครับเด้อเชือบนี่เอาหน้าตาเพิ่นนี่เล็บก็ดีเด้อนั่นนั่นนั่น เอาเล็บดีบ่มีแต่นี้เนาะห้อยสูงเนาะ
ตัวนี้ความสองตัว
อืมสองหมื่นเก้าเนาะแม่นี่เนาะ แม่นี่สองหมื่นเก้าเด้อครับเด้อสองเก้าสองเก้าเอา สองเก้าอืมบ่มีห้าร้อยเด้อสองเก้า
คุณแม่นึง แม่นึงสามสิบสอง
เอาไปใส่ครับ โอ้ไปผูกลัก เอาอีกแม่นี่กับแม่นบ่ครับนี่บ่
ครับแม่นงามแม่น
เอาแม่งามๆนี่นะ คือได้งามมาแต่มื้อนี่นะ
ราคาเดียวกันนะครับคุยได้
อืมหูเสมอปากบามันนะครับเด้อเอาสวยๆนี่ล่ะเบิ่งก็ได้นี่ เอาเอานาขึ้นมาหน่อยโอ้ยคือสวยเลยแม่เอา เท่าไหร่ก็เนี่ย
สองหมื่นเก้ากัน
โอ้สองหมื่นเก้าคือกันเนาะราคาเดียวกันเด้อแม่นี่ก็ได้ร้อยสี่สิบขึ้นคือกันเนาะ สองหมื่นเก้าร้อยสี่สิบขึ้นเนื้อหนังดี ดูกสวงดีบือเรื่องได้โอนต้นว่ามันหั่งมิมหางเงา เล็บดีแข้งขาดีบ่มีตำหนิอืมเอา รับประกันให้เด้อขาทกขาถอนรับประกันให้อืมเอาสองหมื่นเก้าครับ สองหมื่นเก้าสองหมื่นเก้าอืม สองหมื่นเก้าได้สองตัว สองหมื่นเก้าได้สองตัวเท่านี้เนาะ อืมสองหมื่นเก้าสองตัวเท่านี้บ่ครับ
ผมมีตรงนี้หรอก
บ่มีทำนี้เอา เอาเรื่องหยังเอาเรื่องงัวหรือเรื่องคนเดี๋ยวนี้
ผล
ไว้ เอาเบอร์โทรครับบัดนี้
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สี่สองหก
สี่สองหก
เก้าแปด
ฮะ
เก้าแปด
เอาไม่กันนะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สี่สองหก
สี่สองหก
เก้าแปด
เก้าแปด
สี่สี่หก
สี่สี่หกห้อยสง
ครับผม
หมวกใบเดิม
ครับผม
จากอำเภอน้ำมนกาฬสินธุ์ด้วยครับเด้อ
โทษได้ ผมซื้อทิมนะว่าหมอ ว่าเอาฝากอย่างนี้ไป
ใส่แล้วครับที่ผูกเมื่อกี้เนี่ยผมบอกให้ อันนี้ก็แม่นบ่ เออเอาสองแม่นี่บ่ สองแม่นี่โอ้ใหญ่ๆเลยโค้งสร้างใหญ่ อันนี้เพิ่นได้ลูกหนึ่งบ่ครับบ่
ลูกนึงแล้ว
โอ้ลูกหนึ่งแยกไปแล้วเนาะ เอาอันนี้ก็ที่ร้อยห้าสิบเด้อบ่นี่ ร้อยสี่สิบห้าขึ้นเนาะ
ครับครับ
ประมาณร้อยสี่สิบห้าขึ้นเด้อเอาว่าตำไว้ครับใหญ่ดีครับลูกหนึ่งเด้อ แม่แยกลูกแข้งขาไว้อย่างนี้เอาเล็บดีหางยาวลำโตดีครับแม่นี่เด้อ ได้ลูกเดียวนะครับเพิ่นแยกไปแล้วว่างนะครับว่างว่างเอานี่หน้าตาเพิ่นหันมาดู หันมาเข้ากล้องดูนี่เอาเชื่องเชื่อง หูเสมอปากอ้าวโดมกล้องบามันแดง ฮะ โอ้โอ้ ระวังงัวหรือระวังผู้จูงเดี๋ยวนี้ <laughs> เท่าไหร่แล้วครับราคานี่ ราคาเท่าไหร่นี่เปิดไว้
อันมาจากน้ำหมกสีเลย
เอา
แล้วน้ำหมกสี
สีใด
สีของร้อนละ
สีใดเนาะบาทนี่ <laughs> ไปใส่สี
แกนอกก็มาดอก
เอาเฮานี่บ่แม่นเจ้าของงัวบ่
จักอยู่แต่มาจากราคามัน
โอ้บ่จากราคาเบอร์โทรก็มีบ่ล่ะ
นี่นี่ทั้งหมดสง
โอ้ ห้อยสง เอากำลังเบิ่งกันอยู่ ห้อยสงกับห้อยสีอันเดียวกันบ่
อันเดียวกัน
โอ้อันเดียวกัน ห้อยสงกับห้อยสีเดี๋ยวผมรอเขาเดี๋ยวได้แม่นบ่ บ่บ่ เอาโมแมนนะครับเอาโมแมนโมแมน
เอาตัวนี้ผู้โดนแรงใจ
ห้างซ้ำไหนเลยเนี่ยครับ
ซื้อมาท่านใดเราขายมาท่านเบิดอยู่
ไปยัง
<laughs> ห้างๆนี่นะ ต่อกันอยู่บ่นั่น เป็นจังได ถึงมาน้ำกันบ่ โอ้มาน้ำกัน
กูมันขายแล้ว
ถือๆตัวนี้
เท่าใดห้างๆนี่
สามพันห้า หมื่นสามห้าร้อย
สอง เอา
เออนี่เจ้าของเพิ่นมา
หมื่นสามห้าร้อยนะ ได้ลูกไม่เป็นกือ
ครับ
ได้ลูกยักตัว
ว่าแต่ลูกแรกเนี่ย
ลูกแรกบ่ ห้อย
มันแรง
โอ้
ว่าเก่าว่าโบราณเฮาสีขาว
โอ้งัวโบราณสีขาวได้ลูกเดียวนะครับเด้อเด้อ ได้ลูกเดียวยังสมบูรณ์อยู่เลยเนาะ ยังสมบูรณ์ดีได้บ่แม่นขี้ลายปานใดเด้
ว่ามันงัวน้ำ
ห้อย ห้อยหลวงว่าห่างๆมันก็บ่ห่างปานใดเด้นี่ ได้ลูกมาตัวเดียวเขาเพิ่นยาวซื่อเนาะ
ครับหมื่นสามห้าร้อย
เอาแข้งขาบ่มีตำหนิ หมื่นสามพันห้าร้อย
ครับ
ราคาถูกๆราคานี่ห่างอยู่
ราคาห่าง
<laughs> ราคาห่างๆเด้อ หมื่นสามพันห้าร้อยเนาะหางยาวหางลามพุ่นน่ะไกวไปไกวมาบือลึงได้เอาตำนี้บ่มีเด้อสูงประมาณจังร้อยสามสิบนี่แหละเนาะสามสิบบวกเด้อเอาบ่มีตำนี้
เจ้าห้อง
อืม เออแต่ว่าห้องไว้กับพ่อซื้อแล้ว
ครับ
บ่ต้องต่อ
พร้อมได้ขายคู่กันแล้ว
หมื่น หมื่นสามห้าร้อยครับอืมหมื่นสามห้าร้อยเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามเก้า
หกสามเก้า เจ็ดศูนย์ห้าหก
เครื่องมันบ่ดำเครื่องมันแดง
ห้อยหลวง หน้าน้ำท่วมตลอด
ตลอด
อืมขายหัวซื้อเขาเด้อโอ้ยแต่เลียดตนเนาะบัดนี้ราคาหมื่นสามห้าร้อยบาท อืม แม่ลูกบ่ครับนี่ สวยๆเลยลูกตัวเมียยังดีสีแดงๆนี่บ่ เป็นลูกที่สองที่สามเพิ่นแล้ว
ลูกลูกสองครับ
โอ้ลูกสองเขาเพิ่นขึ้นสวยเลยเนาะนาโนนะครับเอาแม่ก็พร้อมแล้วเอา
สามสิบไป แม่แม่เพิ่น มาตลาด
สูงเท่าไหร่แล้วครับบาทนี่
ผมร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบวกแข้งขาดีเนาะหางยาวหางลามเด้อเอาเป็นลูกเมียนะครับเด้อเป็นลูกตัวที่สองเนาะ
ลูกตัวที่สองที่สามหนึ่งครับ
อืมเอาเบิ่งกัน โอ้เบิ่งลูกตัวที่สองเพิ่นกันเด้อ นี่สีแดงๆนะครับเด้อ เอาเป็นลูกสามหนึ่งครับเป็นลูกสามหนึ่งนี่ครับบือลึงได้นี่เอาสวยๆเลยสีแดงๆเอาเป็นลูกตัวที่สอง แดงทั้งแม่ทั้งลูกบาดนี่เอาสวยๆเปิดเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันครับ
สามเจ็ดบ่
ห้าหมื่นเจ็ด
โอ้ห้าหมื่นเจ็ดเลยครับห้าหมื่นเจ็ดพันแม่ลูกเอานี่ครับลูกของสามหนึ่งเอานี่ครับชึบห้าหมื่นเจ็ด เง่าดีครับแม่เพิ่นเด้อบ่มีตำหนิแม่ทั้งลูกบ่มีตำหนิเด้อลูกเพิ่นเท่าไหร่ก็ลูกเพิ่น สี่เดือนบ่ลูกเพิ่นโอ้ลูกเพิ่นได้สี่เดือนนะครับเด้อห้าหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับผม
บ่มีตำหนิเนาะเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าสี่
ห้าห้าหนึ่งศูนย์ครับ
ห้าห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหมื่นเจ็ดยังต่อรองได้ ลูกตัวเมียสวยๆลูกตัวที่สองเอาหางเงี้ยวๆแม่ก็ได้เอาโทรมาเบอร์นี้ห้อยหยังครับ
ห้อยจันท่าครับ
ห้อยจันท่า
ห้อยโพ่ครับ
ห้อยโพกาฬสินธุ์นะครับเด้อเอาบัวผิดหวังของห้อยจันท่าเด้อ ขอบคุณหลายครับ อืม เอาต่อกันอยู่ โอ้บางใหญ่เขาขาวเดี๋ยวของผู้ใดนั่นใหญ่ๆเขาขาว แม่ลูกใหญ่ๆเขาขาวโอ้โทษโทษโทษโอ้ แม่ลูกเขาขาวผู้ใดด้วยเนี่ย เอาเท่าใดครับนี่ เท่าใดครับใหญ่ๆนี่ ราคาเท่าใดครับ ตัวผู้ สามหมื่นสาม ตัวผู้ใหญ่ๆนั่นหนาบักใหญ่ๆนี่เนาะ สูงประมาณจักร้อยสี่สิบขึ้นบ่
ครับ
ประมาณนี้เด้อเอาเป็นตัวผู้นะครับพูดนะ เอาอืมพี่น้องอยากได้นี่โอ้นะครับเอาบักใหญ่เลยโหนกตั้งๆนี่ละชึบนี่ ตัวผู้นะครับเอาหายากในตลาดเอาไทยพี่น้องเบิ่งเด้อ เอาเอาในตลาดนี่หายากเลยครับตัวผู้หาพี่น้องอยากได้วะน้อง ชึบอืมตัวผู้เอา ในราคา ในราคา
สามหมื่นสามครับ
เออสามหมื่นสาม
อยากอยากครับ
เออต่อรองได้
ครับ
สามหมื่นสามยังต่อได้เบอร์โทรครับ เบอร์โทร มีเบอร์โทรบ่
นี่ครับ
เออ
ศูนย์ เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สองห้าสาม
สองห้าสาม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดอืมเอา เฉพาะนะเนาะข้ากินบักเอียงก็บักมันเกี่ยวอยู่บ่
บ่ออกเข้า
โอ้กินข้าวอยู่อ่ะ
นี่ครับ ครับ
เอาห้อยหยังครับเนี่ย
ไทยดำครับ
ห้อยไทยดำ
ครับ
จากไสครับ
ดอกกุจี
โอ้ห้อยไทยดำจากหนองคูศรีครับเอานั่นไหนใหญ่เด้อสามหมื่นสามยังต่อได้เด้อเนี่ยเด้อเป็นตัวผู้นะครับเด้อแข้งขาดีเล็บก็ดีบักใหญ่เลยเด้อเอาพี่น้องสนใจ สามหมื่นสาม เอาโทรมาหาห้อยไทยดำ
ครับ
อืมเอาขอบคุณหลายครับเด้อ
ครับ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 
เอากินข้าวต่อครับบัดนี้
<laughs>
ห้อย ห้อยสะดมต่อกันบ่ ต่อกันอยู่บ่
เออนี่ครับนี่
ต่อกันอยู่บ่
ยังครับยังไม่ได้ต่อดอก
บ่ได้ต่ออยู่
นี่ยังมีสองมีแมนโลแยกโลกไม่ไหมนี่
อืมเอาแม่ แม่แยกลูกไว้ไหมเนี่ย
ครับผม
ชึบได้จักตัวลูกคนนี่สอง
ได้ตัวเดียว
โอ้ได้ตัวเดียวบ่
ตัวแรกแยกตัวบ้านนี่
อืมตัวแรก
ครับแยกตัวบ้าน
ได้ตัวแรกแยกเมื่อวานนี่
ตัวบ้านนี่ครับ
อืม โค้งสร้างใหญ่ดีด้วยเด้อ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบหนามันออกโค้งหน่อยเด้อมันเลี้ยงลูกเอาหางยาว
หลายอยู่
หางยาวหางลึก อืมชึบ
ก็หลายดิ หลายผมพอเศร้าดิ
ขาดีเล็บดี
แค่ขาดีประกันหมดทุกอย่าง
แม่ลูกแม่ลูกเดียวแม่ลูกเดียวคุณหางเพิ่นเด้อลากดิน
ครับ
อืมร้อยห้าสิบถือว่าสูงโค้งสร้างใหญ่
ลูกแรกลูกเดียวเชื่องพร้อม
โครงสร้างใหญ่
เชื่องพร้อม
ราคาบาทนี่
ราคา สองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นกับ
ก็ได้ว่าหลายเออ
สองหมื่นกับห้าร้อย
กับห้าร้อยต่อรองได้
สองหมื่นกับห้าร้อยคุยกันได้อีก
คุยได้อีกแยกลูกประมาณนี่
อืม อยากรู้วัน
ค้นหาลูกอยู่ดิ
สองหมื่นกับห้าร้อยเด้อครับเด้อเอาของห้อยดม หมดแล้วบ่ครับบาทนี่
นี่แม่ลูกครับ
โอ้แม่ลูกแม่ลูก
ให้เราเด้อบอกเด้อ
ใส่แม่ลูกตัวไหน ใส่ลูกเพิ่น
นั่นตัวนั้นลูก
โอ้ แม่เขาขาวนี่บ่ ลูกแรกเพิ่นบ่นั่น
ลูกแรกจ้าลูก
โอ้ลูกแรกเขาเอาเบิ่งลูกเพิ่นเด้อ เอาแม่ขาวลูกแรกนี่ลูกแรกนะครับลูกตัวเมียนะครับ โอ้ตัวผู้บ่ลูกตัวเมียตัวเมียลูกแรกลูกตัวเมียเพิ่นเด้อนี่เด้อ ยืนเฮี้ยงแม่อยู่นี่แหละเอา ใกล้ที่สูงซ้ำแม่แล้วล่ะ เอานี่นะครับเด้อแม่ลูกแม่ลูกลูกตัวเมียลูกแรกลูกแรก นะครับลูกแรก เอาแม่เพิ่นก็สิร้อยสามสิบพุ่นละเนาะความสูงเด้อบือลึงได้ครับเอาสีขาวขาวนี่เด้อชึบชึบ เอาอีตอนนี้แม่ลูกเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยนี่ลูกเพิ่นนะครับเด้อแม่ลูกลูกแรกลูกตัวเมียสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเอาบ่มีตำหนิหยังเนาะ
จ้า
เอาเป็นดาวเลี้ยงครับงัวเลี้ยงเด้อ
งัวเลี้ยงงัวเลี้ยง
อืมหมดแล้วบ่ครับบัดนี้
เมื่อละจ้า
เอาหมดแล้วเอาเบอร์โทรครับบัดนี้
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดสองสาม
แปดสองสาม
จ้าสามศูนย์แปดสี่
สามศูนย์แปดสี่เอาโทรมานะครับ เอาถูกถูกเด้อเนี่ยมาถึงห้อยโดมนะครับ ห้อยโดมอำเภอสมเด็จพี่กำลัง กำลังต่อกันอยู่พี่ห้อยโดมเด้อโทรมาเลยนะครับ
ได้เบอร์โทรไป
ได้แล้วเบอร์เดียวกันบ่เบอร์เดียวกันบ่
คนละเบอร์ก็เบอร์ใดก็ได้โทรได้เก่าละ
เอาอีกบ่สันเบอร์เอาอีกบ่
เอาอีกก็ได้เออ
เอาอีกก็ได้เอา
แน่นเอาอีกก็ได้
อืมเบอร์ไหนครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดสองสาม
ศูนย์เก้าสอง
ครับแปดสองสาม
แปดสองสาม
สามศูนย์แปดสี่
สามศูนย์แปดสี่
ครับ
สองหมื่นกับห้าร้อย
สองหมื่นห้าร้อย
อืมเอาต่ออะไรเด้อห้อยโดม
ต่อได้พร้อม
เอานี่ครับห้อยโดม
ครับผม
อืมกับแม่บ้านนี่แหละครับอืมเอาโทรมาทั้ง
ครับเอาถือกันไปส่งฮอดบ้านกินต้มไก่พร้อม
ไปส่งฮอดบ้านส่งฮอดบ้านคุยถูกกันส่งฮอดบ้านโทรมาเลยเด้อ
กินต้มไก่พร้อมเออ
เอาทั้งสองเบอร์นี่แหละครับอืมเอา
ครับ
ขอบคุณหลายครับ ห้องผู้ใดแน่นอนท่าน โอ้ครับ
มามามาอาจารย์
จูงงัวบ่ครับบ่ จูงงัวบ่ครับบ่ โอ้ระวังเด้อผู้จูงงัวนี่บ่เป็นหยังเด้อ ระวังเด้อผู้จูง
เอามาจำกัน
โอ้ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ห้อยหยังก็ผมดู
ห้อยถนอม
โอ้ห้อยถนอม
อ่า
จากย่างตลาด
ยังตลาดครับน้อง
อืมห้อยถนอมจากย่างตลาดแม่สาวสวยๆบาดนี่
แม่สาวสวยๆ
สวยเลยบาดนี่
กอดจริงๆบอมีสักเนี่ย
อืม
สาวซิงซิงนะครับเด้อ
อืม เออเอา สวยๆเลยบาด
สาวซิงซิง
สวยๆเลย อืมสูงขนาดสูงบาดนี่ โค้งสร้างดีเลย
หกสามดีครับ
อืมโค้งสร้างดีเลย นะครับสูงเท่าไหร่
สูงร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้าวัดแล้วเนาะ
ครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกกันแล้วแม่สาวเพิ่นจักปีครับ
สองปีครับ
อืมฮอดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ฮอดพอดี
ประมาณส้นสองเด้อแข้งขาดีบ่มีตามนี้
ครับ ครับครับสิบแปดเดือนนี่ละ
บือลึงได้บือลึงได้มาประมาณสิบแปดสิบเก้าเดือนนี่แหละเอา
ครับครับไอ้เสื้อครับไอ้
ประมาณนี้เด้อครับอืมนี่นี่ครับเอาบือลึงได้แข้งขาดีบ่มีตามนี้หางยาว
ตำหนิบ่มีครับ
หางยาวหางหลามดูกสวงดีครับ เอาร้อยห้าสิบขึ้นนี่ถือว่าสูง นะครับนี่โค้งสร้างใหญ่หนาลึกเด้อครับเด้อเอาเปิดเท่าไหร่แล้วครับ
สามสามหมื่นห้าครับต่อรองได้
สามสามหาต่อรองได้ สามห้าเนาะ
ครับ
สามหมื่นหาเลยครับต่อรองได้ เอาเอานี่ครับ อืม
ทั้งทั้งหน้าทั้งหน้าเนี่ยดักให้เออครับ
เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งทั้งหน้าเนาะ
หน้าสวย
เบิ้งทั้งหน้าเนาะ
หน้าสวย
หน้าสวย อ่าเอาสวยดีครับนี่เด้อ เอาหูเสมอปากเนี่ยเนาะ
ครับครับหูกระทบครับ
อืมเอาเสมอปากเป็นเอากระทบนิดนึงบ่
ครับนิดนึง
กระทบหน่อยนึงนะครับเด้อเอาหูกระทบหน่อยนึงครับ สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
ตัวเดียวนี่บ่ครับบ่
ครับตัวเดียวครับผมมาตัวเดียว
อืมเอาตัวเดียวนี่เนาะเอาเบอร์โทรครับ
ครับผม ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
หกเก้าสองหนึ่ง
หกเก้าสองหนึ่ง
ครับ
อืม หอย
น้อมน้องเถาย่างตลาดครับ
หอยมวน
น้อมน้อมถนอม
โอ้โห หอยถนอม
ถนอม ครับถนอมสิทธิ์
อืมบ้านหนองอีเถาอำเภอย่างตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เอาถนอมสิทธิ์บ่คือซื้อนักมวยเลย
เออ
โอ้นักมวยเก่าบ่
อ๋อถนอมสิทธิ์ตัวนั้นต้องคุณประสิทธิไหม
<laughs> โอ้เอาสามหมื่นหาเด้อของพ่อถนอมเอาจากย่างตลาดง่วงงามนะครับเอาโทรมาเลยเด้อหางยาวหางลึกนี่
หางดี
หางดีพ่อถนอม
ตำหนิไม่ตำหนิบุมี
ตำนี้บ่มีขอบคุณหลายเด้อพ่อถนอมเด้อ
ครับผม
อืม
สามสิบห้าครับ
โบ้แม่น้องเฮาทั้งหมดบ่โบ้นี่ พ่อใหญ่เพ่นบ่ออกบ่มื้อนี่ ออกบ่ มื้อนี้ห้อยโบ้ออกบ่มื้อนี่ ออกบ่ ออกออกมามา กำลังตอกหลักกำลังตอกหลัก เอาเอาห้องห้อยโบกันครับงัวหลายงัวแม่สาวทั้งหมดอยู่นี่ อืม ห้อยโบกำลังตอกหลักอยู่ เอาห้อยโบห้อยโบนี่รับประกันเด้อการตอกหลักนี่แน่นอน
แน่นอนครับ
แน่นอนบ่เริ่มจากไสครับ
เริ่มจากตัวพุ่นเลยครับ
ตัวไหนครับ
ตัวตอกรักเมื่อกี้นี่
ตัวตอกหลักเมื่อกี้นี่
ครับ
โอ้ตัวนี้บ่แม่แยกลูกบ่
ครับ แม่แยกลูกครับ
โอ้แยกลูกได้ลูกเดียว
ได้ลูกเดียวครับ
ได้ลูกเดียวแยกไปแล้ว
ครับแยกไปแล้วเรียบร้อย
สูงเท่าไหร่แล้วครับนี่
สูงประมาณร้อยสามสี่สิบบวกอยู่หรอก
ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบบวก
ครับ
แข้งขาเพิ่นก็ดี
ดีครับ
เล็บดีเนาะ
ครับ
เอาบ่มีตำหนิเด้อ
ประกัน
หูสั้นๆครับ หูสั้นๆเนาะเป็นบามันบ่ครับนี่
ครับ บามันครับบามัน
บามันเด้อหูสั้นๆครับเอาสีแดงๆเด้อ
ครับ
เอาบ่มีตำหนิเนาะเพิ่งแยกลูกคนไปเนาะลูกเดียวเนาะ
ครับผม ครับ
เปิดเท่าไหร่ล่ะครับ
เปิด สามเจ็ดครับ
โอ้สองหมื่นเจ็ดนะครับเอากับบ่แพงเด้อคุยกันได้เด้อสองหมื่นเจ็ด
เนียน ครับคุยกันได้คุยกันได้
สองหมื่นเจ็ดคุยกันได้ครับแม่ลูกเดียวแยกไปเอา
ครับ ครับแยกไปแล้วลูก
โครงสร้างดีอยู่ครับเอา สองหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับผม
เอาตัวใดครับบัดนี้
ตัวน้อยๆนี่ครับ
โอ้ตัวน้อยๆนี่บ่ เอา ยับไปก็ได้ ยับไปอีก น้อยๆนี่เท่าไหร่ครับนี่แม่สาวนี่
แม่สาวน้อยอยากได้สิบหกกว่า
สิบหกเนาะสูงเท่าไหร่แล้วครับสิบหกนี่
สูงประมาณร้อยยี่สิบบวกอยู่ดอก
ประมาณร้อยยี่สิบบวก หมื่นหกแข้งขาดีบ่มีแบบนี้
ประกัน
อืมประมาณจักปีครับหมื่นหกนี่
ประมาณปีส้นปีเนี่ยนะครับ
อืมประมาณส้นปีเลยครับหมื่นหกเอาบ่ได้เบิ้งหน้าให้กัน นี่ครับหน้าเพิ่นเด้อนี่เด้อหน้าเพิ่นเอา ประมาณส้นปีนะครับแม่สาวน้อยหน้าเพิ่นหนึ่งหมื่นหกพันนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเอาแม่นี่เลยครับนี่
แม่นี่ครับแม่นี่ห้องไว้เจ็ด
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวก
ร้อยยี่สิบห้าบวกหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแข้งขาดีบ่มีตำนี้
ประกันครับ
บือลึงก็ได้อยู่เชื่องก็เชื่องนิ่งก็นิ่งเนาะ
อ่า
ประมาณจักปีกว่านี่
ต้นปีกันนี่แหละ
เอาส้นปีเนาะแม่นี่เนาะเอาส้นปีเด้อหมื่นหกพันห้าร้อย
เจ็ดพันห้าร้อย
โอ้หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอันนั้นจังหมื่นหก
ครับ
อันนี้หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับเด้อเอาต่อไปครับบัดนี้
ต่อไปตัวนี้ครับ
อืมตัวนี้เนาะ มื่อนี้นะห้อยมาเบิ้งหลายเด้อผู้ซื้อหลายอยู่เด้อมันเนาะ เท่าไหร่แล้วครับโบ
ตัวนี้อยากได้สักสี่ห้าร้อย
โอ้เศร้าสี่ห้าร้อยนะครับเด้อสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูงประมาณร้อยสี่สิบอยู่
ร้อยสี่สิบเศร้าสี่ห้าร้อยร้อยสี่สิบบือเรื่องใดครับโอนต้นนะครับแข้งขาดีบ่มีตามนี้
ครับ
เอาโค้งสั่งดีอยู่ครับอืม ชึบ บ่มีตามนี้เนาะ
ครับผมประกันให้
อืมตัวไหนครับบัดนี้
ตีตัวนี้
โอ้ตัวนี้บ่นี่ก็เป็นแม่สาวบ่
แม่สาวคือกัน ครับ
แม่สาวเนาะสูงเท่าไหร่แล้วครับแม่สาวนี่
ประมาณร้อยสามห้าบวกอยู่ดอก
ร้อยสามสิบห้าบวกแข้งขาเพิ่นก็ดี
แข้งขาก็ดีครับ
ตามนี้บ่มีประกันให้คือกันเอาเป็นแม่สาวเดี๋ยวเพิ่นประมาณเท่าไหร่โบนี่ปีกว่าหรือสองแล้ว
สองปีจังน้อยเนี่ย
อืมสองปีนิดๆสองปีนิดๆเด้อเอาแม่สาวสองปีนิดๆสองปีนิดๆเปิดเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ เปิดไว้สองสามครับ
โอ้สาวสามหนึ่งราคาบ่ใหญ่นำ
ครับผม
แม่ใหญ่นี่เปิดไว้ราคาถูกๆสองหมื่นสามเลยครับเอาทั้งหมดทั้งส่วน
ครับผม ทั้งหมดทั้งส่วน
ยังมีอีกบ่
เบิดแล้วครับเบิดแล้ว
หมดแล้วเอาทั้งหมดทั้งส่วนบ่นี่เบอร์โทรครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
เจ็ดสี่หนึ่งสี่
เจ็ดสี่หนึ่งสี่
ครับผม
เอาทั้งหมดทั้งส่วนเด้อนี่เอาราคาแพงของห้อยโบจากอำเภอโพไซ
ครับ
กาฬสินธุ์เอา
ร้อยเอ็ดพอ
โอ้บอกครับ
โพไซร้อยเอ็ดด้วย
โพไซร้อยเอ็ดเนาะ
แม่น
โมเมนโพไซกาฬสินธุ์เนาะ
บอครับบอบอ
เอาผิดแล้วท่านโพไซร้อยเอ็ดเด้อ
ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ด
เอาขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
อืม ขอบคุณหลายๆ ของไทยเฮาบ่นี่บ่ บ่ จับไว้ซื่อๆ โอ้เป็นผู้จับไว้ให้เพิ่น งามๆนี่นะ ถือไว้ให้เพิ่นซื่อๆ โอ้ขอบคุณหลายครับ